หรือซิกกี้ผู้รอดชีวิตจากเหตุนองเลือดในค่ายไนท์วิงปี 1978 ซินดี้พี่สาวของเธอตาย อลิสเพื่อนของเธอที่ตายเช่นเดียวกัน เป็นคนเจอกระดูกมือของซาร่าเฟีย แม่มดที่ทำให้เมืองไซดิไซตกอยู่ใต้คำสาป แต่พวกเธอไม่เจอร่างของแม่มด จนกระทั่งปี 1994 ดีน่าเด็กโรงเรียนไซดิไซและจอชน้องชายที่หาทางช่วยแซม แฟนสาวของดีน่าที่ถูกแม่มดเข้าสิง ได้เจอเข้ากับร่างที่ฝังอยู่ใต้ดิน จนฝังมือและร่างด้วยกันได้ แต่นั่นก็ทำให้ดีน่าเห็นแม่มด และได้ย้อนกลับไปในอดีต ปี 1666 ดีน่าที่ตอนนี้อยู่ในร่างของซาร่าและจอชที่อยู่ในร่างของเฮนรี่ได้ช่วยกันทำคลอดแม่หมูจนลูกหมูทั้ง7รอดตาย แล้วจอร์จเฟียร์พ่อของซาร่าก็บอกว่านี่คือพรสวรรค์ของเธอ ทางด้านของซาร่าก็จะเอาลูกหมูตัวหนึ่งไปให้โซโลมอนกูดหรือนิกกูดเพื่อนของเธอที่พ่ออยากให้แต่งงานด้วย ขณะที่คอนสแตนหรือซิกกี้เบอร์แมนกำลังเล่นกับเด็กๆเพื่อหยอกล้อบาทหลวงไซรัสมิลเลอร์จนแอบิเกลหรือซินดี้เบอร์แมนได้เข้ามาปราม ฝั่งของซาร่านั้นได้เดินไปเจอเข้ากับฮาน่ามิลเลอร์หรือแซมเฟรเซอร์ลูกสาวของบาทหลวงและยืนคุยกัน ดูเหมือนจะมีงานเลี้ยงในคืนเดือนเพ็ญนี้ที่ทุกคนตั้งใจจะไปกันให้ได้ แต่แล้วฮาน่าก็ถูกเกรซแม่ของเธอเรียกกลับเข้าบ้าน ส่วนซาร่าก็เดินมาเจอเข้ากับโทมัสหรือทอมมี่สเลเตอร์ที่เข้ามายั่วโมโหเธอจนต้องเดินหนี ซาร่านั้นได้เดินผ่านป่าไปยังบ้านของโซโลมอนที่มีสุสานสองหลุมอยู่หน้าทางเข้า เธอได้เอาลูกหมูไปให้โซโลมอนผู้ถูกน้องชายตามตัวกลับไปนิคม เพราะตระกูลกูดไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นชาวนา แล้วยามค่ำคืนก็มาถึง ซาร่านั้นได้เดินออกไปกับลิซซี่หรือเคทและฮาน่าพร้อมกับคุยกันถึงแม่ม่ายพันปีที่ดื่มเลือดสาวบริสุทธิ์เพื่อให้เยาว์วัย นางต้องการเบอร์รี่ที่ทำให้เห็นโลกต่างพิภพก่อนจะสังเวยสามีเพื่อเป็นเจ้าสาวของปีศาจจึงมีชีวิตเป็นอมตะ แต่สุดท้ายก็ถูกเนรเทศเพราะตกหลุมรักคนในเผ่าพื้นเมือง ทั้งสามนั้นเดินมาจนถึงกระท่อมของแม่ม่ายแมรี่ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ด้านใน ลิซซี่จึงได้บอกให้เริ่มหาเบอร์รี่ แต่แล้วซาร่าก็ได้เจอเข้ากับตำราเล่มหนึ่งในหีบ แล้วเธอก็ดันไปอ่านเจอคำว่าซาตาน แม่ม่ายแมรี่จึงได้โผล่เข้ามาห้ามไว้ ปีศาจที่อยู่ในตำรานั้นได้สัมผัสซาร่าแล้ว และถ้าหากไม่ระวังมันจะชอนไชเข้าใต้ผิวหนังของเธอและกัดกินจากภายใน เด็กสาวทั้งสามจึงรีบออกจากกระท่อมทันที ตัดภาพมาที่งานเลี้ยงกลางแสงจันทร์ลิซซี่ได้เอาเบอร์รี่ที่หยิบมาได้ออกมาแล้วตัวเธอเองซาร่าฮาน่าแอบิเกลและไอแซคหรือไซมอนก็ได้กินเบอร์รี่เข้าไปก่อนที่ทั้งซาร่าและฮาน่าจะหลบออกจากงานไปแล้วทั้งคู่ก็แอบไปสานสัมพันธ์กันก็ได้มีเสียงเหมือนคนเหยียบใบไม้แห้งดังขึ้นทั้งคู่จึงรีบออกมาจากตรงนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าที่มัดผมของฮาน่านั้นตกอยู่ทางด้านของฮาน่าก็กังวลว่าจะมีคนรู้และพวกเธอจะโดนแขวนคอแต่ซาร่านั้นไม่กลัวแล้วพวกเธอก็จูบกันอีกครั้งแต่ในครั้งนี้โทมัสที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ก็แอบเห็นเข้า วันต่อมาซาร่านั้นตื่นสายเฮนรี่จึงทำงานช่วงเช้าแทนเธอจนเกือบหมดแล้วแล้วเธอก็ได้ตะโกนเรียกเมอรี่บอยหมาของเธอให้มากินข้าวแต่มันก็หายไปไหนไม่รู้แล้วฮาน่าก็ได้มาหาเธอที่บ้านเพื่อบอกว่าพ่อของเธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ทั้งสองจึงได้มาที่บ้านของฮาน่าก่อนจะพบว่าบาทหลวงมิลเลอร์นั้นดูเหม่อลอยตั้งแต่เช้าเอาแต่ฟังเสียงที่ได้ยินคนเดียวซึ่งฮาน่านั้นก็รู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างสวมรูปลักษณ์ของพ่อเธอไปเมื่อมองที่ตาท่านท่านดูไม่เป็นตัวเองแม่เลยไปที่เรือนชุมนุมเพื่อถามพระองค์แล้วฮาน่าก็ถูกแม่ห้ามไม่ให้เจอกับซาร่าอีกเพราะแม่สงสัยว่าพวกเธอทำผิดครรลองในตอนนี้ชาวเมืองต่างจ้องมองเธอราวกับว่าเป็นตัวประหลาดซาร่าจึงได้กลับไปที่บ้านก่อนจะถูกพ่อถามถึงเรื่องที่โทมัสพูดเขาโทษว่านั่นเป็นเพราะตัวเองที่เลี้ยงเธอเยี่ยงเด็กผู้ชายโดยไม่มีแม่และให้อิสระกับซาร่าจนสายเกินไปหลังจากนั้นซาร่าก็ได้มาเก็บโต๊ะอาหารก่อนจะเห็นว่าจู่ๆอาหารก็บูดเน่าไปหมดขนมปังขึ้นราแป้งก็มีแต่หนอนแล้วเฮนรี่ก็ได้ตะโกนเรียกเธอลูกหมูตายหมดแล้วแม่หมูกินลูกมันหมดเลยซาร่าจึงได้ใช้ขวานฆ่าแม่หมูทิ้งในตอนนี้เธอรู้สึกไม่ดีจึงได้เดินไปเรื่อยๆก่อนจะเห็นเข้ากับไอแซคที่กัดแอปเปิลและรีบคายทิ้งเพราะจู่ๆมันก็เน่าพวกม้าที่อยู่เฉยๆจู่ๆก็พยศขึ้นมาเธอจึงได้เดินไปถามกับแอบิเกลที่ยืนดูพวกผู้ชายช่วยกันดึงถังที่ติดอยู่ในบ่อน้ำและเมื่อดึงมันขึ้นมาได้ก็พบว่านั่นคือเมอรี่บอยหมาของเธอโทมัสจึงได้ทีพูดกับชาวเมืองว่านี่เป็นฝีมือของปีศาจที่จะมายึดดินแดนยูเนียนของพวกเขาและมันก็เข้ามาได้เพราะตัณหาและบาปของใครบางคนเวลาต่อมาโซโลมอนได้เอาปลอกมีดหนังมาให้กับซาร่าเพื่อเป็นการขอบคุณซาร่าจึงได้บอกกับเขาว่าช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับได้ไหมเธอเล่าว่าคืนนั้นเธอเห็นบางอย่างในต้นไม้ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเคเลบหรือแม่ม่ายแต่ตอนนี้ชักไม่มั่นใจเมื่อทุกคนกำลังทุกข์ทรมานเธอคิดว่าตัวเองอาจมีบางสิ่งผิดเพี้ยนไปจริงๆบางทีโทมัสอาจจะพูดถูกเธออาจจะมีปีศาจอยู่ในตัวก็เป็นได้ฮาน่าไม่ใช่เพียงความใคร่ชั่วครู่ของเธอโซโลมอนจึงปลอบเธอว่าเธอไม่ได้เป็นคนยื่นมือออกไปหาปีศาจเองไม่มีทางที่มันจะเข้ามาโดยบังเอิญและเธอก็สามารถมาหาเขาได้เสมอแต่แล้วทันใดนั้นก็ได้มีเสียงกรีดดังขึ้น ที่หน้าเรือนชุมนุม ชาวเมืองต่างมารวมตัวกันและส่งเสียงดัง โซโลมอนจึงได้ถามกับเอไลจากูดหรือวิลกูดก่อนจะได้ความว่าบาทหลวงไซรัสขังเด็กไว้ในนั้นอย่างน้อย 12 คน เมื่อได้ยินดังนั้น โซโลมอนและชายอีก 2-3 คนจึงได้มาช่วยกันพังประตูเข้าไปข้างใน ที่ด้านในนั้นโซโลมอนเห็นไซรัสยืนสวดมนต์พึมพำอยู่ด้านหน้า มีกองลูกตาสดๆอยู่บนพื้น เด็กๆทุกคนในนั้นต่างนั่งนิ่ง เหล่าบรรดาผู้ปกครองที่ดันประตูเข้ามาได้ ก็ต่างพุ่งเข้ามาหาลูกหลานของตน ส่วนโทมัสจอมเพี้ยนก็ยังคงตะโกนให้ปีศาจแสดงตนออกมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวเมืองต่างปิดประตูบ้านและลงกลอนอย่างแน่นหนา และคืนนั้นก็ได้มีการรวมตัวกันที่เรือนชุมนุมนำโดยเจคอบเบอร์แมนพ่อของคอนสแตนหนึ่งในเด็กที่ตายไป เขาได้ปลุกระดมให้มีคนต้องชดใช้ แต่โซโลมอนก็ลุกขึ้นค้านถามหาหลักฐานจากทุกคนทำให้เคเลบลุกขึ้นบอกว่าคืนนั้นเขาเห็นฮาน่ากับซาร่าเสพสังวาสกับปีศาจจนหลายคนลุกขึ้นมาบอกว่าตนเองก็เห็นหญิงสาวทั้งสองเช่นเดียวกัน แล้วเคเลบก็หันไปเห็นฮาน่าและซาร่าที่แอบดูอยู่ด้านนอก พวกเขาจึงกรูกันออกไปเพื่อจับแม่มดฮาน่ากับซาร่าจึงรีบวิ่งหนี แต่ฮาน่าก็ได้ล้มลงจนถูกพวกเอไลจาล่วงละเมิดเปลื้องผ้าเธอเพื่อหาตรามารบนตัว และยังจับเธอมัดและล่ามโซ่เอาไว้ พวกเขาจะค้นบ้านทุกหลังและในป่าเพื่อตามหาซาร่า ขณะที่ซาร่าที่ยังไม่ถูกจับได้ ได้ล่อให้คนเฝ้าเรือนชุมนุมออกไป และแอบเข้าไปหาฮาน่าก่อนจะพบว่าฮาน่าจะถูกแขวนคอพรุ่งนี้เช้า แถมเธอยังบอกอีกว่าไม่ว่าพวกเธอจะทำอะไรหรือไม่ทำก็ตาม หากพวกนั้นคิดว่าผิด พวกเธอก็ต้องผิด ซาร่าเองที่เมื่อได้ยินดังนั้น จึงได้เก็บไปคิดและกลับไปหาแม่ม่ายเพื่อทำข้อตกลงกับปีศาจ เพราะเธอนั้นไม่กลัวปีศาจแต่กลัวชาวบ้านที่ใส่ความจะฆ่าพวกเธอ เมื่อซาร่าไปถึงกระท่อมของแม่ม่ายแมรี่ เธอก็รีบเปิดหีบตำราทันที แต่ในนั้นดันว่างเปล่าและมีคราบเลือด ก่อนที่เธอจะล้มลงเพราะตกใจเสียงอีการ้อง แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจกว่าเดิม เพราะแม่ม่ายแมรี่นั้นนอนเป็นศพอยู่ข้างๆเธอ ซาร่าจึงได้วิ่งหนีไปหาโซโลมอนที่บ้านของเขา ก่อนที่เธอจะเล่าให้เขาฟังว่าแม่ม่ายนั้นถูกฆ่าตายแล้ว และมีตำราเล่มหนึ่งที่มีคาถาบางอย่าง เธอคิดว่ามีคนทำข้อตกลงกับปีศาจยกเมืองให้มันไปแล้ว แต่ไม่ใช่เธอ เธอไม่ได้เป็นคนทำ แล้วทันใดนั้น เคเลบก็ได้พาพวกผู้ชายมาตามหาซาร่าที่บ้านของโซโลมอน ซาร่าจึงรีบไปซ่อนในห้องข้างหลัง แล้วเธอก็ดันไปเจอเข้ากับประตูไปห้องใต้ดิน เธอจึงได้แอบเข้าไปในนั้น ส่วนโซโลมอนก็ได้ไล่ให้เคเลบออกไปจากบ้าน ก่อนที่เขาจะเปิดเข้าไปค้นในห้อง ทางด้านของซาร่าที่เดินลึกเข้าไปในอุโมงค์จนได้เจอกับโถงหนึ่ง พื้นกลางโถงนั้นมีตราแม่มดและตำรากลางอยู่ โซโลมอนที่ตามเข้ามาในโถงใต้ดินก็ได้บอกกับเธอว่าเขาเหนื่อยกับโชคชะตาที่ไม่เคยเหลียวแล เขาเป็นคนฆ่าแม่ม่ายและท่องคาถาในตำรา คืนนั้นเขาเป็นคนที่เห็นซาร่ากับฮาน่ากอดจูบกัน และการสละหนึ่งคนอย่างเช่นไซรัสในเวลาทุกไม่กี่ปีแลกกับสิ่งที่ทุกคนต้องการเป็นราคาที่น้อยนัก ซาร่าจึงได้ใช้มีดแทงโซโลมอน แต่เขาก็หยิบก้อนหินฟาดใส่หน้าเธอ ซาร่าจึงรีบหนีไปตามทางในอุโมงค์ ส่วนโซโลมอนก็หยิบมีดของซาร่าแล้วเดินตามเธอไป ซาร่านั้นได้เดินหนีไปจนเจอเข้ากับก้อนอวัยวะคล้ายกับหัวใจที่มีแมลงตอมอยู่มากมาย ก่อนที่เธอจะพบเข้ากับแสงสว่างคล้ายกับทางออก แต่นั่นมันอยู่สูงขึ้นไปมาก ทำให้ซาร่าต้องปีนขึ้นไป แต่ปีนได้ไม่เท่าไหร่ โซโลมอนที่ตามมาถึงก็รีบดึงเธอลง ซึ่งเธอเองก็พยายามจะดิ้นสู้ ซาร่าจึงใช้โอกาสนี้หนีไปจนถึงใต้พื้นบ้าน ก่อนที่เธอจะรีบปีนขึ้นมา ปรากฏว่าตรงนั้นเป็นโพเดียมกลางเรือนชุมนุมพอดิบพอดี ซาร่าจึงได้เดินออกจากเรือนชุมนุมไป ก่อนที่ฮาน่าที่ถูกล่ามอยู่หน้าบ่อน้ำจะสังเกตเห็นเธอเดินออกมา แต่แล้วโซโลมอนก็ได้ตามมากระชากหัวเธอ และตะโกนบอกชาวบ้านว่าเขาเจอแม่มดแล้ว แล้วชาวบ้านก็ได้จับซาร่าและฮาน่ามาที่ต้นไม้ใหญ่ และบังคับให้พวกเธอสารภาพบาปออกมา จนซาร่าต้องยอมสารภาพว่าเธอสมสู่กับปีศาจและทำมนต์ดำใส่ฮาน่า เธอผิดเองแต่เพียงคนเดียวทำให้ฮาน่าถูกปล่อยตัวโดยที่เธอไม่เต็มใจ ส่วนซาร่าก็จองเวรโซโลมอนให้ความจริงเป็นคำสาปติดตามเขาไปชั่วนิรันดร์ ความจริงจะปรากฏออกมาสักวัน และเธอจะไม่มีวันปล่อยเขาไป ก่อนที่โซโลมอนจะสั่งให้แขวนคอเธอทันที แล้วฮาน่า ลิซซี่ แอบิเกล และไอแซคก็ได้ช่วยกันย้ายร่างของซาร่าไปฝังที่ข้างก้อนหินก้อนใหญ่ และฝังก้อนหินสลักข้อความว่า แม่มดเป็นอมตะไว้ใต้ต้นไม้แทน เพื่อจะได้มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้ว่าซาร่าอยู่ที่ใด ตัดภาพกลับมายังปี 1994 ตรงที่ดีน่าฝังมือและร่างของแม่มดไว้รวมกัน เธอนั้นสังเกตเห็นรถของนายอำเภอนิกมาจอดอยู่หน้ารถของเธอ จึงได้รีบไปดึงจอชที่ยืนอยู่หน้ารถวิ่งหนีเข้าไปในป่า เธอนั้นได้พาจอชไปหลบหลังต้นไม้ก่อนจะกระซิบบอกว่านายอำเภอนั่นแหละ ทั้งพ่อ ทั้งปู่ และทวดของเขากู๊ดเป็นคนชั่ว ในขณะที่นิกตามหาทั้งคู่ ดีน่าก็ได้พาจอชวิ่งขึ้นรถตำรวจที่นิกจอดทิ้งไว้แล้วขับออกไป เธอได้เล่าเรื่องที่เธอย้อนอดีตทั้งหมดให้จอชฟัง ตระกูลกู๊ดนั้นใช้ชาวเซดี้ไซด์ในการแลกเปลี่ยน โดยมอบชื่อให้กับปีศาจเพื่อให้ปีศาจเข้าสิงคนนั้น และเที่ยวไปฆ่าคนทำให้ปีศาจได้ดื่มกินเลือดของชาวเซดี้ไซด์ส่วนนิกก็ได้ทุกสิ่งที่ต้องการ ทั้งได้เป็นนายอำเภอ น้องชายก็ได้เป็นนายกเทศมนตรี ซันนี่เวลก็มีแต่ดีขึ้นกับดีขึ้น ตรงข้ามกับเซดี้ไซด์กู๊ดในแต่ละรุ่นส่งต่อปีศาจและทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซาร่านั้นเป็นคนเดียวที่รู้ความจริง จนมาถึงพวกดีน่าเหล่าฆาตกรจึงตามล่าพวกเขามาตลอดเพื่อไม่ให้ความจริงเปิดเผย และปกป้องข้อตกลงระหว่างกู๊ดกับปีศาจ แล้วดีน่ากับจอชก็ได้กลับมาเล่าทุกอย่างให้ซิกกี้ฟัง เธอบอกว่าทางเดียวที่จะทำได้คือต้องฆ่านิกกู๊ด แต่ซิกกี้ก็คิดว่านิกจะช่วยได้ จึงได้โทรหาเขาก่อนหน้านี้ไปแล้ว ทั้งสามจึงได้พาแซมใส่ท้ายรถเพื่อรีบหนี แล้วจอชก็ได้พาดีน่าและซิกกี้มาหามาติน พีแฟรงคลิน วิศวกรกำกับดูแลเซดี้ไซด์มอร์ที่จอชเคยแอบช่วยส่งคลิปหนีบกระดาษให้ที่สถานีตำรวจเพราะโดนจับอยู่บ่อยๆ เพื่อชวนเขาไปร่วมฆ่านายอำเภอนิกด้วยกัน เพราะมาตินรู้กลไกประตูในห้างเป็นอย่างดี ซึ่งมาตินก็สงสัยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น จอชจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดและพามาตินไปดูแซมที่ถูกมัดอยู่ มาตินจึงได้ออกมาเอาถุงอเนกประสงค์ในรถตำรวจของนิก ก่อนจะได้เจอเข้ากับกระป๋องสี และทำให้รู้ว่าที่เขาโดนจับข้อหาพ่นสีบนกระจกห้างนั้น นิกเป็นคนใส่ร้ายเขานั่นเอง เมื่อเตรียมตัวกันเรียบร้อย ดีน่าก็ได้กรีดเลือดของตัวเองเพื่อทำกับดัก เพราะตอนนี้ดีน่าคือคนที่ปีศาจจะตามล่า ก่อนจะแยกย้ายกันไปซ่อนตัว แล้วผู้หมวดเคปินสกี้และตำรวจคูซิโอก็ได้เข้ามาจับพวกเขา เพราะได้รับแจ้งว่ามีคนขโมยรถตำรวจไป แต่ตำรวจทั้งสองกลับโดนฆาตกรคนส่งนมแฮร์รี่รุกเกอร์ฆ่าตายไปก่อน เมื่อดีน่าไปอยู่กับแซมและฉีดน้ำหอมเพื่อพรางกลิ่นตัวแล้ว จอช มาติน และซิกกี้ก็รอจังหวะที่แฮร์รี่ หน้ากากผี ไอแซค มิลตัน และทอมมี่ ไนท์วิง เดินเข้าไปในร้านแล้วจัดการดึงประตูม้วนลงขังทั้งสี่เอาไว้ และแล้วนิกก็ได้เดินเข้ามาเจอเข้ากับซิกกี้ที่หน้าต้นไม้อาถรรพ์ เธอได้ดึงเชือกที่ทำให้ถังสีเทผสมเลือดดีน่าใส่นิก โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว แล้วอีก3คนก็รีบเปิดประตูม้วนขึ้น แต่นิกก็คว้าตัวซิกกี้ไว้เป็นตัวประกันด้วย ทำให้ซิกกี้เปื้อนเลือดดีน่าไปด้วย เหล่าฆาตกรจึงได้เดินเข้ามาหาทั้งคู่ ก่อนที่นิกจะถูกหน้ากากผีแทงเข้าที่ด้านหลัง แฮร์รี่คนส่งนมก็กำลังปลุกปล้ำเพื่อที่จะแทงซิกกี้ ดีน่าจึงตัดสินใจกรีดข้อมือตัวเอง ทำให้เหล่าฆาตกรหันมาหาเธอแทน แล้วซิกกี้ จอช และมาตินก็รีบวิ่งเข้าไปหลบในร้าน ก่อนจะปิดประตูขังตัวเองไว้จากพวกฆาตกร ส่วนดีน่าก็ตามรอยเลือดของนิกไป เธอได้เปิดตะแกรงท่อที่ตรงกับกลางเรือนชุมนุมในอดีต ลงไปยังใต้ดินตามทางในอุโมงค์ ขณะที่ด้านบน จอช ซิกกี้ และมาติน ยิงสีผสมเลือดใส่ฆาตกรทั้งสี่ ทำให้พวกมันเข้าห้ำหั่นกันเองจนตาย แต่ทันใดนั้นเอง แซมที่ดิ้นหลุดจากการถูกมัดก็รีบวิ่งตามดีน่าลงไปยังใต้ดิน แล้วจู่ๆ รูบี้เลน และบิลลี่บาร์เกอร์ก็ได้โผล่เข้ามา แต่พวกเขาใช้สีผสมเลือดไปหมดแล้ว จอร์จจึงจับขวานของทอมมี่ขึ้นมาฟันรูบี้ แต่ก็ถูกเธอหันกลับเข้ามาฟันที่ท้องของเขา โชคดีที่ได้ซิกกี้ช่วยยิงหัวรูบี้ได้ทันเวลา ขณะเดียวกันนั่นเอง แซมก็ได้พุ่งเข้าไปบีบคอดีน่าที่ด้านล่าง ดีน่าจึงได้ผลักหัวแซมกระแทกหินจนสลบไป แต่ดันคลานหนีไปเจอเข้ากับนิกที่เอามีดแทงเข้าตัวเธอ ตัดภาพมาที่ด้านบน เหล่าฆาตกรที่ตายไปเพียงชั่วคราวก็ได้ลุกขึ้นมาใหม่ ทางฝั่งของดีน่าก็ได้คว้ามือนิกไปสัมผัสกับก้อนที่เหมือนหัวใจ ทำให้เขาเห็นอดีตทั้งหมดก่อนจะนิ่งค้างไป ดีน่าจึงใช้โอกาสนี้ ปักมีดเข้าที่กลางลูกตาของนิก ทำให้เหล่าฆาตกรด้านบนนั้นหายวับไป ก้อนหัวใจเองก็สลายไปด้วย ส่วนแซมก็ได้สติกลับมาเป็นตัวเองเหมือนเดิมอีกครั้ง ทั้งสองจึงได้พากันเดินกลับออกไป และได้เห็นว่ารายชื่อฆาตกรและตราแม่มดนั้นได้เลือนหายไปแล้ว แต่ที่ที่ทั้งคู่กลับออกมากลายเป็นบ้านหลังหนึ่งในซันนี่เวล เมื่อเดินออกมานอกบ้านก็เห็นรถบรรทุกพุ่งเข้าชนรถยนต์คันหนึ่งทันทีซันนี่เวลไม่ได้มีแต่ความสงบสุขอีกต่อไปแล้วจอชที่แขนหักก็กำลังนั่งดูทีวีรายงานข่าวว่านายอำเภอนิกเป็นฆาตกรต่อเนื่องดีน่าจึงได้มาตามเขาไปขึ้นรถเพื่อส่งเขาไปโรงเรียนทางด้านของซิกกี้ก็ได้ไปเจอกับพยาบาลเลนจอชเองก็ได้เจอเข้ากับเจ้าของแชทราชินีตัวจริงโดยที่ไม่คาดคิดส่วนดีน่าที่ไม่เข้าเรียนและไปหาแซมที่ก้อนหินซาตานก่อนที่เธอจะสลักข้อความไว้บนหินว่าซาร่าเฟียชาวเซดิไซด์คนแรกก่อนที่ทั้งคู่จะจูบกันกลางแจ้งอย่างที่เคยบอกกันไว้ได้สักทีเซดิไซมอร์กลับมาคึกคักอีกครั้งแต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดีภายใต้พื้นดินก็ได้มีมือมือหนึ่งคว้าตำราไปแล้วหนังก็ได้ตัดจบลงเป็นไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Fear Street Part 3 ถือว่าเป็นการปิดฉากภาพยนตร์ Fear Street ถนนสายมรณะได้ดีมากมีการเล่าเรื่องที่ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดแถมยังชาญฉลาดที่ให้จุดเริ่มต้นของเรื่องในปี 1994 มาปิดฉากอีกทั้งยังสอดแทรกเรื่องราวทางคติชนวิทยาและสัญลักษณ์วิทยาศาสนาเข้ามาได้แบบพอดีพอดีและมีนัยสำคัญทางความหมายของภาพยนตร์ดังนั้น Fear Street ถนนสายอาถรรพ์ก็นับเป็นหนังไตรภาคที่สร้างขึ้นมาคารวะหนังเชือดยุค 80-90 ที่ลงตัวและน่าจดจำไม่แพ้หนังไตรภาคบล็อกบัสเตอร์เรื่องอื่นเลยสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับได้คะแนน IMDb ไป 6.6 คะแนนส่วนเว็บ Tomatoes ได้ไป 88% เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินอ้วนน้อยส่วนผมเลเวอร์แนนขอตัวลาไปก่อนส